บางกอก สวยงาม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ สยามสแควร์นะท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวก็หลายหลายท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศโอ้โห พามาชมเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน เที่ยวชมกรุงเทพ ยามค่ำๆนะท่านผู้ชมเบิ่ง ไฟแสงสีความศิวิไลนะท่านผู้ชมความสวยงาม ไฟแสงสี ผู้คนมากมาย นักท่องเที่ยวเยอะแยะ โอ้โห ท่านผู้ชมเลย บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวเยอะท่านผู้ชม สุดยอด
哦，他开了一个米其林的对，然后正好我
ของกรุงเทพเมืองใหญ่ท่านผู้ชม โอ้โห ผู้คนเยอะแยะมากมาย สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม โอ้ย ซอยนี้ก็งามท่านผู้ชม สว่างไสวไฟแสงสี โอ้โห
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
นักท่องเที่ยว
พวกเราขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้โห ชม สุดจริง โอ้โหท่านผู้ชมเลย บรรยากาศใช้ได้ ไปท่านผู้ชมเดินหน้าต่อ โอ้โห ฝรั่ง ท่านผู้ชมเอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะแยะ เต็มเลยท่านผู้ชมเลย โอ้โห ฝรั่งก็เยอะต่างชาติก็หลายท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงาม เดินรอบๆๆอย่างนี้ก็เนาะท่านผู้ชมมาเบิ่ง นักท่องเที่ยว ตั้งเป็นวง นี่ท่านผู้ชมเลย โอ้โห เดินรอบๆๆอย่างนี้ก็เนาะท่านผู้ชมเอ้ยนี่เบิ่งนักท่องเที่ยวเต็ม บ่สิว่าซอยใด ซอยใดก็เต็ม ทางใดก็เยอะแยะมากมายท่านผู้ชม คน ไฟสว่างไฟแสงสี หลากหลายสีสันท่านผู้ชมเลย สว่างไสว ฝรั่งก็หลายหลายท่านผู้ชมเลย สุดยอดจริงๆเมืองไทย โอ้โห คนนะ ท่านผู้ชมเลย นี่ทางนี้แห้งหลายนี่ท่านผู้ชมเลยทางนี้ คนนะป๊อโถ โอ้มือสว่าห้างใดนะท่านผู้ชมเต็มทุกห้างเลย จักแม่นเขาเจ้ามาได้ทางใดท่านผู้ชมเอ้ยนักท่องเที่ยวต้องเป็นหลายแห้งหลายคักหลายอีหลีอหลอท่านผู้ชมเอ้ยเต็มทุกซอกทุกซอย เต็มทุกมุมเต็มทุกลานคุณนะ ท่านผู้ชมเอ้ยคุณ เต็มเลยมาด้านนี้ท่านผู้ชม มาด้านนี้มาด้านนี้ โอ้โห ว้าว จะลองเข้าร้านนี้เดิเบิ่ง พาเบิ่งนักท่องเที่ยวยานนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห นี่แต่ผู้สวยๆงามๆท่านผู้ชมเลยสาวๆ โอ้โห คุณนะท่านผู้ชมเอ้ย ห้างใหญ่หรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชม โอ้โห ว้าวท่านผู้ชมเลย สวยงาม เยอะมากท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมไป ยิ่งดึกยิ่งเยอะยิ่งดึกยิ่งหลายท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวโอ้โห สุดยอดจริงๆ ไปท่านผู้ชม โอ้โหนักท่องเที่ยวท่านผู้ชม สุดยอด ไปท่านผู้ชมเลย โอ้โห เยอะจริงๆท่านผู้ชมเลย ว้าว เยอะจริงๆ ท่านผู้ชม สุดยอด ว้าว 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 ดูท่านผู้ชม เยอะจริงๆ ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว เอา ท่านผู้ชมเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ